สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เรามาติดตาม ไม้มงคลกันนะคะเพราะว่า งวดก่อนคุณป้าท่านเห็น เลขหกหนึ่งนะคะแต่ว่าท่านไม่ได้ซื้อ กลับเพราะว่า ซื้อตรงๆเลยนะคะงวดที่ผ่านมาท่านซื้อเลขหกหนึ่ง งวดนี้แอดก็เลยมาติดตามไม้มงคลนะคะมายืนดู ก็เห็นตัวเลขหกหนึ่ง งวดที่แล้วของคุณป้าที่ให้แอดดูนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะไม้มงคลต้นแย่ๆที่แอดเคยติดตาม ตอนช่วงนั้น เห็นตัวเลขสองสี่ ก็ออกสี่สอง งวดที่แล้วนะคะคุณป้าเห็นหกหนึ่ง ออกหนึ่งเก้า เดี๋ยวงวดนี้แอดมาติดตามดูนะคะว่า งวดนี้ต้นไม้มงคลจะออกตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้เห็นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูตัวเก่ากันนะคะงวดที่เห็นหกหนึ่งของคุณป้า นี่ค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแอดจะชี้ให้ดูนะคะตัวนี้คุณป้าบอกว่าเป็นเลขหก ตัวนี้เป็นเลขหนึ่ง นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแอดจะส่องให้ดู หกหนึ่ง คุณป้าท่านซื้อหกหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้ซื้อ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า งวดที่แล้วก็หนึ่งเก้าแต่งวดนี้คุณป้าบอกว่าให้แอดมาดู เห็นตัวเลข ตัวนี้นะคะใบนี้ เนี่ยตัวนี้นะคะใบนี้ นี่ค่ะ เอฟ ซี คุณป้าบอกว่าเห็นหนึ่งสี่ ให้แอดรีบมาดู เอฟ ซี จะเห็นเหมือนคุณป้าหรือเปล่านะ นี่นะคะเลขหนึ่ง เลขสี่ ก็ตรงหลายที่เนาะ เอฟ ซี ของปู่คำแสนก็ฝันได้หนึ่งสี่เหมือนกันนะคะ ของน้องกวางก็หนึ่งสี่ ต้นไม้มงคล ต้นแย่ๆนะคะ ลองลุ้นดูลองเสี่ยงโชคดู นะคะ เอฟ ซี บ้านคุณป้าก็เลขที่ ยี่สิบหก นะคะ ที่แอดเคย ลงให้ เอฟ ซี ครั้ง งวดที่ออกสองสี่ ตัวนี้แหละค่ะงวดนี้ก็คุณป้าเห็นอีกบอกว่าแอดรีบมาดูเลยนะ เห็นเหมือนป้าหรือเปล่า เดี๋ยวนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็น่าจะเห็นอยู่นะหกหนึ่งเนี่ย หกหนึ่งนะ เอฟ ซี ค่ะ และตัวนี้ก็ หนึ่งสี่นะคะ เนี่ย เอฟ ซี หนึ่งสี่ แต่ไม่ทราบว่า เอฟ ซี มองเห็นเป็นเลขอื่นหรือเปล่านะ ก็คอมเมนต์เข้ามานะคะถ้าเห็นเป็นตัวเลขอื่น แต่ดูทุกใบแล้วก็ มีสองใบนี้นะคะที่ ออกมาเหมือนตัวเลข ต้นไม้มงคลต้นแย่แย้ งวดที่แล้วคุณป้าก็ได้หกหนึ่ง แต่ไม่ได้ซื้อกลับนะคะ เลขหกเป็นเลขเก้า ส่วนใบอื่นก็ไม่น่าจะมีนะ เอฟ ซี นี่นะคะ ลองดูนะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะคะ ใบนี้ เรามาลองลุ้นดูกันนะคะว่าเป็นยังไง อืม ก็เห็นแต่ หกหนึ่ง นะคะหกหนึ่ง ตัวเดิม ตัวที่คุณป้าเห็น แล้วก็หนึ่งสี่ นะคะ เอฟ ซี วันนี้แอดมาติดตามต้นไม้มงคล เดี๋ยวแอดจะติดต่อช่างเอกเรื่อยๆนะคะ ถ้าติดแล้วแอดก็จะรีบลงคลิปให้เลย ไม่ทราบว่าสัญญาณช่างเอกจะเป็นยังไงบ้างฝันหรือเปล่าแอดก็ยังไม่ทราบนะคะ สำหรับของช่างเอก ก็ติดตามเลขน้องกวางนะคะให้แล้วติดตามต้นไม้มงคล เดี๋ยวว่ามี คุณลุงนะคะคุณลุงอื่นฝันเหมือนกันเดี๋ยวแอดจะ ติดต่อลุงอื่นนะคะว่างวดนี้ฝันว่า ได้ตัวเลขอะไรนะคะติดตามต่อนะคะกับช่องคนมีฝันนะคะสวัสดีค่ะ